สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดู Scania ตัวนี้มันเป็นรหัส 124G P360 เขาบอกว่ามันเป็นปี 46 เป็นเพลาเดียวแบบยกได้ สภาพก็ประมาณนี้ อันนี้เขาเอามาที่อู่ก็คือของช่างเฮียสมศักดิ์เลยเขาเอามาที่อู่ เพื่อที่ต่อทำเพลาถุงลม เดี๋ยววันนี้จะขอสตาร์ทดู เดี๋ยวสตาร์ทดู
เอาสตาร์ทนะครับ คอนะ
ที่วัดน้ำมันเครื่องอยู่ฝั่งไหน จะดึง
สแกนเนี่ยไม่รู้เลย
ต้องอยู่แถวๆเนี้ย ที่วัดน้ำมันเครื่องอยู่ฝั่งไหนพี่
อะไรนะ
น้ำมันเครื่อง เอาอยู่หน้ารถเหรอ อยู่นี่ เออยู่นี่ เอ๊ะเธอหน่อย ถ่ายอยู่นะ จอมันดับอยู่ นี่เหรอ นี่มั้ง ไม่ นี่น้ำมันไฮดรอลิก แล้วเขาดึงวัดนี่เหรอ ต้องมีไอออก มันก็ไม่ออก ไม่มีไอออกครับใช่ไหม เห็นเล้งพาดูอย่างนี้เลยว่า ถ้ามันหลุดมันจะมีไอแล้วมีควันพ่นออก ใช่ไหม นี่ก็ เวลาดึงอย่างนี้ถ้าไม่มีไอไม่มีควันออกก็คือปกติเครื่อง
ไม่รู้ต้องดูเอาเอง
เพราะว่าวันนั้นไปซื้อ เครื่อง สตาร์ทดูแล้วมันพ่นออกเล้งมันก็ว่า เพิ่งรู้มันอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมเพื่อนๆเนี่ยมันเขียนว่าตัววัดน้ำมันเครื่องอะไร เพิ่งรู้นะ มาดูถังน้ำมัน เขามาทำถุงลม แอร์ไม่เย็นแกยังไม่ได้ทำมั้ง เนี่ยประมาณนี้เอ๊ะขึ้นมาดูดิ เนี่ยแกมีการไปหุ้มเบาะมาใหม่เพราะว่าตอนแรกแกจะ ไม่ขายคันนี้แกว่าจะใช้เองตอนนี้ขอซื้อตกลงก็คือนี่เป็นเกียร์กระปุก นี่จะเบรกหัวเบรกหางแหละระบบนี้ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เกียร์เขาจะประมาณนี้ โอ้นี่คันเร่งสายจะเป็นอย่างนี้เนี่ย แต่มันก็22 ปีนะ ปี46 22 ปีหรือ18 ปีนะ22 ปี นี่พวก Scania มุมกระจกเขาก็จะมองประมาณนี้ครับเพื่อนมุมกระจกแกบอกว่ามีเอเสียกับตัวยกไม่ได้แต่ที่นี่น่าจะทำแค่ตัวยก เอต้องไปทำอีกที่หนึ่ง เปิดประทุนรับลม เก่าก็เก่าไม่มากหรอกแค่นี้บิ้วได้สบายๆ กว้างแต่ความนิ่มมันเอ ชอบตรงที่มันเป็นถุงลม
รถนอกเป็นอย่างเงี้ย
เลย
เดิม
นี่ถังน้ำมันนะบันไดเดิมครบตอนนี้เขาเอามาทำเป็น มาซ่อมชุดถุงลมยกที่มันยกไม่ขึ้นเนี่ย แกน่าจะเอามาแล้วอัดไล่อัดจระบีแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วที่ลานแกแล้วก็น่าจะเดินไฟใหม่แล้วเนี่ย สไตล์ไฟเฮีย คัสซีมันยังสวยอยู่เลยนะเพื่อน คัสซี Scania กิ๊บเลย ไม่มีสนงไม่สนิมเลย
แนบ
ไอ Scania เนี่ยดูคัสซีมัน
แอบเสีย
อ๋อหูแนบ บูทหูแนบ
ไม่มีปัญหาไม่
ยังไม่ได้เดินดูเลยว่าอะไรเสียบ้าง
มันไม่มีปัญหา
แต่เขาสั่งพี่ว่าทำอะไรทำถุงลมนะครับ
ไม่ได้รถคันนี้ไม่มีถุงลมที่ทำยกล้อหลัง
เอ้ยทำยก
เขาไม่เขาจะทำยกล้อหลัง
ใช่ทำยกล้อหลัง
อ๋อเดิมเขาเป็นยกแบบไฮดรอลิกเหรอ
เดิมโรงงานเลยแหละ
อ๋อ
มันไม่ใช่ถุงลมตัวนี้ไม่มี
อ๋อ
มีถุงลมแค่หัวเก่งนะรั่วอยู่
อ๋อมันเป็นแบบยกแบบไม่ใช่ถุงลม เขาเรียกยกอะไรพี่แบบนี้ไฮดรอลิกเหรอ
ใช่ยกล้อหลังไฮดรอลิก
อ๋อยกล้อหลังไฮดรอลิก
ถุงลมหัวรั่วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนให้ ได้ยินเสียงลมรั่ว แต่ไม่มีปัญหาของพวกเนี้ยมันมีอะไรเปลี่ยน
ลมรั่วยังเยอะเลย
อันนี้มันแรง
อืม
ราคามันก็แรงเพราะว่ามันติดลมบน
อันนี้ลมรั่ว
ใช่เครื่องอ่ะ
ตัดไฟอ่ะผมคิดว่าได้มากกว่า400,000เลยซ้ำ
ใช่
เพราะว่าเครื่องก็170,000 180,000แล้วพี่
ตัวนี้แต่งสวย
ผมมาตอเยแกหรอกเพราะว่า แกว่าจะไว้ใช้ แต่ผม
เครื่องตัวนี้มันจบไงครับมันไม่มีกล่องไม่มีอะไรมันจบ
ใช่ รถยิ่งรุ่นใหม่ๆมีกล่องควบคุมนี่ยาก
แต่ดูสแกนเนียนี่20 ปี20 กว่าปีดูคัสซีเขานะ ถ้าเป็นพวกอีซูอะไรพวกน่าจะมีสนิมนั่นแหละ
คัสซีถ้าเป็นเครื่องคัสซีโง่สวยกว่า
ผมไม่
อ๋อ
ใช่แล้ว มันอยู่ผมว่าอยู่ที่คนใช้ด้วยแหละ
ใช่
หม้อลมสองชั้นนะครับ
เจ้าของเดิมอ่ะ
บางคันก็ซับยังอยู่
เป็นแบบรถเพลาเดียวนะ
แกเนียแต่ว่าโง่ไม่มี
เป็นหน้างัวก็ยัง ใสๆอยู่
แต่ล่างเต็ม
ใสกิ๊บเลย
ยอดแท้ เต็ม
จะมีบูทหูเหน็บฉีกนิดนึงตรงนี้ หน่อย นี่จะเป็นพวกกองขึ้น ก็จะ ดูเหมือนจะยืนเหมือนเตี้ยๆนะสแกนเนีย อันนี้รถไม่ได้อยู่ที่อู่เฮียนะนี่เบาะเขาจะถุงลม
ถ้าพูดถึงนะมีตังค์นะ โยนเข้าไปทำสีหัวใหม่
ทำสีเหรอ
ใช่สวยเลย
เซนอยยกล้อพี่ถอดเก็บไว้หาย
อ๋อ
เพิ่งส่งมอเตอร์ไป
นี่นะมันเป็นสแกนเนีย รุ่น 124 GP 360 360 แรงม้านะครับก็สีแกบอกบางๆเดิมๆเลยถ้าจะดูก็ ไม่มีแตกไม่มีอะไรนะกระจก เหมือนเขาลอกฟิล์มมากระจกเหมือนไม่มีฟิล์มเลย เนี่ยเพื่อนๆว่าไงคันนี้เดี๋ยวราคาค่อยว่ากันคลิปหน้าไอ้ที่เติมระบบพวกนี้ผมต้องศึกษาใหม่ผมแม่งไม่รู้เลยที่วัดน้ำมันคงน้ำมันเครื่องอยู่ตรงฝากระโปรงตรงนี้ ให้เพื่อนๆดูประมาณนี้ เนาะต้องแต่งแบบไหน <laughs> ไปตอนนี้เต็มระบบเหรอใส่สเกิร์ตเหรอ ให้ดูชัดๆนะช่วยผมดูหน่อยนะ อินเตอร์ อันนี้อะไรเขา แต่มีเสียงลมรั่วนิดนึงแต่มันเป็นยกแบบไม่ใช่ถุงลมนะเขาบอกว่าช่างเขาบอกว่ามันยกแบบไฮดรอลิก
อ๋อมาที่อื่นยกไม่ได้แต่ผมว่ามาเดิมๆมันยกได้นะ
ตรงที่วางแบบ มันเสียนั่นเองที่แกเอามาทำ
เออมันเสีย
ยกไม่ได้นี่ก็ติด คีเลนก็เรียบร้อยแล้วไปไม่ได้
เป็นระบบ น่าจะเป็นระบบ
พี่ต้องดูว่าพี่วิ่งงานอะไร
ตู้นี่แหละพี่วิ่งตู้
งานตู้
ตู้มีถอยขึ้นที่หนักไหม ถอยขึ้นเนินขึ้นอะไรไหม
ทุกอย่างเลย
วิ่งงานตัวนี้มันชอบวิ่งงาน
เวลา
เป็นยกล้อเนี่ย เก่งที่มันจริง
นี่ระบบถุงยกล้อเขาจะเป็นอย่างนี้ เครื่องเพลาเดียวนะ ยางก็ เกือบจะไม่เหลือแล้วเนี่ย นิดเดียว ยางตัวขับไม่เหลือเลย นิดเดียวเอง ยางหน้า โอ้ยางหน้าได้นิดหนึ่งแต่ว่า เอาไปไว้หลังเปลี่ยนยางหน้าใหม่ถ้าจะเอาอะนะ ผมอยากได้เพื่อนๆว่าไงยังไม่ได้ตกลงกันนะครับ
แล้วก็จังหวะถ้าลอยตัวจะกินน้ำมัน
แต่จะเป็นแบตลูกใหญ่
แต่พวกนี้ช้าถ้าลอยตัว
แบตเขาก็เหมือนจะเก่ามากแล้วเนี่ย
ห้องได้เหมือนวิศวกรของเขา
มีการเก็บสีมานิดหน่อยแล้วอย่างเช่นพวกสีพวกเนี้ย
ไกล รถบ้านเขาประเทศเขามันกว้าง เป็นรถวิ่งไกล
ฟังวัดเลยเนี่ย
จะเป็นหัวแบบถุงลมแบบนี้นะ
ถ้าพี่เอามา วิ่งใกล้ๆ มันดีกว่า ใช่ลองตัวดีกว่าประหยัดน้ำมันกว่า ใกล้ๆกัน ไกลไปพวกนี้ต้องวิ่งไกลดี แต่กำลังไม่ต้องห่วง36แล้ว เหลือ
เหลือ
แต่อย่างว่าแหละอันนี้ เขาเล่นสายด้วยน่าจะกินน้ำมันหน่อย
ก็เร่งสาย ก็กินอยู่แล้ว
กินน้ำมันอยู่แล้วเขาเล่นสาย
กินอยู่แล้ว มันความเร็วระบบปั๊มหมูที่อะไรเยอะแยะ
ใช่ ต้องลงตัว
มันก็สไตล์ Scania นะก็ประมาณนี้เพื่อนๆว่าไงนะลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมไปอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวผมถ่ายเสร็จผมรีบลงเลยนี่มันก็เป็นอู่ซ่อมรถเนาะมีวอลโว่มี Scania เยอะแยะไปหมดเลยนะเป็นอู่ซ่อมรถ นะ บุญเติมขนส่งนะบนหมวกเขาหจก.บุญเติมขนส่ง
อย่าว่าเลย
ใครรู้จักคันนี้บ้าง
อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาควบคุม
แต่ผมสำหรับผมว่าถ้าได้ไปจริงๆหรือว่ามันจะต้องเป็นของเราจริงก็จัดสเกิร์ตข้างล่างสักนิดนึง แล้วก็ ใส่ไฟ แถวหนึ่งข้างบนข้างหน้าเนี่ยตรงฝากระโปรงช่วงนี้ก็ใส่สักสี่หลอดสวยๆไฟตานี่ ประมาณนั้น ได้ฟังเสียงเครื่องแล้วผมว่าโอเคนะ